12 วิธีดัดแปลงไม้แขวนเสื้อที่แสนธรรมดาให้ใช้งานได้สารพัด 1. กันลมพัดเสื้อปลิว ใช้ไม้แขวน2อันหันเข้าหากันเกี่ยวเสื้อลมแรงแค่ไหนก็ไม่ปลิว 2. ที่แขวนกระดาษชำระ ตัดส่วนล่างของไม้แขวนงอปลายลงและเข้าด้านในใส่ม้วนกระดาษแล้วแขวนผนัง 3. ปรับท่อน้ำแอร์ไม่ให้ชนผนัง ตัดลวดจากไม้แขวนใส่ในท่อน้ำแอร์แล้วดัดเป็นรูปตัว S เพื่อเบี่ยงทิศทางน้ำ 4. ช่วยมัดลูกโป่ง ใช้ไม้แขวนช่วยจับและมัดลูกโป่งทำเยอะแค่ไหนมือก็ไม่เจ็บ 5. ซ่อมพื้นรองเท้าสึกเพาะตะขอไม้แขวนให้ร้อนแล้วกดตามรอยลายเดิมของพื้นรองเท้าใช้ต่อได้อีก 2-3 ปี 6. ขาตั้งมือถือมุมมองบุคคลที่ 1 งอไม้แขวนกับยางรัดให้พอดีมือถือและคอแล้วสวมที่คอเพื่อถ่ายวิดีโอ 7 ที่แขวนฝาหม้อ ขอไม้แขวนออกด้านนอกแขวนฝาหม้อและช้อนบนผนังได้ 8 ที่ตากหมอน ใช้ไม้แขวน2อันมัดด้วยเคเบิลไทกางออกเป็นโครงตากหมอน 9 ชั้นวางรองเท้าแบบประหยัดพื้นที่ งอไม้แขวน2อันเข้าด้านในมัดด้วยเคเบิลไทวางรองเท้าในตู้ได้ประหยัดพื้นที่ 10 ที่แขวนรองเท้าให้แห้งเร็ว งอไม้แขวนเป็นรูป W แขวนรองเท้าตากให้แห้งไว 11 ถังขยะเคลื่อนที่งอปลายไม้แขวนขึ้นและดึงตรงกลางออกใส่ถุงขยะแล้วแขวนตรงไหนก็ได้ 12 ขาตั้งมือถือ ตัดตะขอออกพับครึ่งไม้แขวนและงอปลายออก 90 องศาวางมือถือได้ทันที